สวัสดีครับเจ้าแม่ครับ
สวัสดีครับ
จ้า
โอ้ ถืกเบิดบ้านว่าติครับ
จ้า
62 26
เลยบอกกันนั่นล่ะเลยบอกบุย
626
อืม
ถืกเบิดบ้าน
จ้า
ปาดโธ่
ถืกเบิดบ้าน
อืม
ยินว่าโค้งสุดท้าย78พร้อม
เออ
อืม
โอ้
เป็นจังได๋ก็เจ้าแม่78
78มาจังไหน
โอ้มันมามันเอาออกจากมืออันข่อย พ่อเจ้าฟังอันนี้เจนี่ยังบ่ทันเลิกอยู่นี่78
อ๋อ อ๋อ
อันว่าจับ ปากงูน่ะจับหัว
เออ
มันเลยมาออก78
โอ้
จับปากมันไว้ย่านมันกัด
อย่ามันกัดมือน่ะ
จ้าก็เลยเบิ่งนี่นี่นี่
โอ้
นี่มองข่อยจับนี่
โอ้แม่นอีหลีอะน่ะ
78 เลยเบิ่งอ้ามันออก78อีหลีก็เลยเบิ่ง
โอ้
เฮาเอามือไปจับนั่น
เออย่านแขนมันเกาะ
จ้า
อันงวดที่แล้วเด้อครับเด้อเจ้าแม่เพิ่นฝัน
อืม
ว่างูสิกัดได้เอามือยัดเข้าในปาก
อืม
โอ้
เอามือยัดเข้าในปากงู
อืม
อืม
งูก็เลยอ้าปากก็เลยเอามือออกได้
ยังเลยมาออก เป็น78
อ๋อ งูมันก็เจ็ดเนาะ
อืม
อืม
โอ้
เอางวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ครับงวดที่ผ่านมา
มาที่ผ่านมา
อ่า
แล้วก็ อัน ผู้ใดก็ อันผีตายโหงมาบอก
จ้า
อัน2662น่ะ
จ้า
โอ
อืม้
เป็นจังไดงวดนี้เจ้าแม่
ผีตายโหงมาบอก
คือได้ยินว่ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วล่ะจ้า
ฝันบ่คือแท้บัดนี้
บ่แม่นฝันเด้ค่ะ
ผีผู้นี้นะ
เธอว่าสิมาซอย
แต่ก่อนเพิ่นบ่ทันได้ตาย
เออ
แต่ก่อนบ่ทันได้จบตาย
ครับ
พากันมานี่ก็เห็นเพิ่นอยู่
อืม
โอ้เพิ่นมานี่เรื่อยๆว่าเถาะ
มาอยู่นี่เลย
ครับผม แต่บ่ตาตอนบ่ทันตายก็วนเวียนอยู่นี่
เอาว่า น้องเรียนอยู่นี่
อืม
มันว่ามันอยากมาอยู่นำข่อย
โอ
อ๋อ้
ข่อยเลยว่ามาอยู่สิเฮ็ดจั่งใด
อ๋อ
เธอบ่คือคนอื่นเธอเป็นบ้าที่
เออ
โอ
โอ้
้
มันว่าข่อยซอยเจ้าได้เด้มันว่า
ติ
จ้ะ
ข่อยซอยเจ้าได้
อืม
ซอยแนวใดล่ะเจ้าแม่
ซอยเลี้ยงเด็กนั่นน่ะ
โอ้
อ๋อ
นั่นว่า
อืม
ข่อยซอยเจ้าได้เด้มันว่า
คืองวดที่แล้วก็ซอยแล้วงวดหนึ่งแล้ว
อืม
เพิ่นก็ซอยอีหลี
อืม
อืม
เพิ่นอืม
เพิ่นมาให้หกตัวแม่นบ่เจ้าแม่ฮึๆๆจังไดที่
เออที่หก
มื้อนั้นเพิ่นให้หกตัวน่ะ
เออ
อืม
ที่ให้หกตัวแม่นเพิ่นบ่
แม่นบ่
อืม
ว่าถูก
ป้าโต
แต่สองตัว
จ้า
บนซ้ำเนาะ
ถูกบนพร้อม
เออ ปาดโธ่
เพิ่นให้ 642
อืม เออ
เขาเจ้าก็พากันเอา
เงินมื้อจะโทรมานั่น
426
อืม
มื้อจะโทรมามื้อข่อยถามมื้อเจ้าว่านั่น
ครับ
ก็ว่าวันอังคารนั่น
อ่า
กลางคืนฝันว่าแบกปลา
หึ
แบกปลา
โอ้มื้อนั้นโท
ใส่ถุงยางใส่ถุงยางนั่น
โอ้
ง่ายๆจังซี่
ครับ
แบกรวยๆๆขึ้น ปลาบ่ตายเด้ค่ะ
ปลาบ่ตาย
แบกจะว่า หนักแบกเบิดทุกคน
ได้แบกป่าเบิดทุกคน
ผม
จ้า
ไปนำกันหลายคนติ
มือ หลาย
โอ้
อืม
มื้อนั่นล่ะมื้อเจ้าโทรมานี่ยามมื้อคืนเลยมาฝัน
ครับผม
อืม
โทรมา หาเจ้าแม่เพิ่น
เออ
สิเอามื้อใด
โอ้มาถามอืม
เนาะสิเอามื้อใดสิ
อืม
ปล่อยมื้อใดแนวทางกันงวดวันที่ 1
โอ้
ได้บอก
เมษายนนี่
โอ้เฮาค่อยสิมาถูก
ครับผมจังสิมาสิพอ้มาไกล
โอ ครับผมอืม
ได้บอกหมู่อั่น เพิ่นสิมาเอาได้ว่า
เออ
ตั้งใจซื้อเด้ออย่าซื้อไปหลายโต
อืม
เพราะว่าเพิ่นโทรมา ว่าจะวันอังคารนั่นเพิ่นว่า
เออ
ปลาว่าซั่นแข่นๆกันอยู่ได้แบก
โอ
โอ้้
ผู้ใดก็แบก
อืม
แบกปลา
มัน จ้า ได้แบกปลา
โอ้
หมู่ยายอั่นบีมาอาบน้ำมื้อฝนห้ามนั่นก็
อืม
ฝันไปใส่เบ็ดกบอีกแล้วมันได้กบว่าซั่น
โอ
โอ้
้ มีแต่คนฝันดีตัวสั่น
อืม เห็นว่างวดนี่สิได้เข้าเต็มๆทั้ง3ตัว2ตัวพุ่นตัวนี้
เพิ่นสิได้อยู่เพราะว่ามาอาบน้ำแล้วพากันมาโดดน้ำแล้ว
อืม พากันมาโดดน้ำแล้ว
จ้า <laughs> มาโดดแล้วหมู่ยายวงก็มาโดดแล้ว
<laughs> โอ
เออ้
เพราะเพิ่นว่ามื้อนั้นเนาะเพิ่น
อืม
จ้า
ว่าให้โดดน้ำ
เออถ้าผู้ใดซื้อบ่ถูกให้โดดน้ำ
<laughs> ถือว่าเป็นแก้เคล็ด
เออ
เพิ่นให้ถูกแล้วได้มื้อนั้นเนาะเพิ่นให้
อืมเพิ่นให้ถูกอยู่พากัน
แต่ว่ายายฮงว่าฝันดีพะนะ
เออ
อืม
ฝันว่าเห็นโตเลยพะนะ
อู้
โธ่
จ้า เพิ่นมาอาบน้ำแล้วเพิ่นฝันดี
โอ้
ฝันว่า
ว้าว
ตาเก่านั่นคันเรามาอาบน้ำแล้วสิได้ 50,000 60,000พุ่นเด้
ป๊าด้โธ่
โอ ยังบ่ได้ติ
คันปู่ว่า บ่ได้เที่ยนี้ต้องมา
อืม
เออ
อ้อมโพน
เออ
เพิ่นก็มาอ้อมโพนบัดงวดรุ่นนั่นได้เบิดทุกคน
โอ
แต่ว่ายายฮงนั่นลาวได้หลาย
้
อืม
มีผู้เดียวได้หลายกว่าหมู่
จ้า
ป๊าดโธ่
อืม
ลาฝันดีแล้วแต่ลามาโดดลาฝันโลด
อืม โอ้
ลาสิไปเข้าความฝันละโลด แล้วว่าแล้วฝันเนี่ย
อืม
โอ้
ยายหงฝันแล้ว
จ้า
อ่า
อืม
ก็
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาอันเจ้าแม่เพิ่นนี่แหละผู้เพิ่นแต่งบาย
ครับ ครับผม เออ
สีเนาะ
เออแม่บายศรีเพิ่น
แม่บายสีผู้เพิ่นอันนั้นเพิ่นปฏิบัติตัดผักนำนี่แหละพี่น้อง
ครับ ครับ อืม
ผู้เพิ่นเสียงเรียกเสียงเบอร์นี่แหละ
อืม อืมครับผม
เนาะเพิ่นฝันดีแล้ว
ครับอืม
ฝันได้เป็นตัวเลยบ่เจ้าแม่เพิ่นได้บอกเจ้าแม่ไว้บ่นี่
ได้เป็นโต ข่อยบ่ให้เพิ่นเว้า
โอ้
เพราะว่าก็บ่ทันเฮ็ดเลขไหมค่ะ
โอ
โอ
ฉันสิ้ว่าฟังเลข
้
เออเอาไว้ซะก่อน
อืม อืม
ได้ตัวใดก็เอาไว้ซะก่อน
พระเจ้าก็ถามเล่า
อืม
พระเจ้าก็ถามเล่ามื้อแลง ยายหงก็ว่าฝันดีเด้
<laughs>
เออ
คันลาฝันมันไม่ดีดีเด้คันลา
เออ
โอ
มาอาบน้ำ
ครับอื้ ม
แต่ว่าเจ้าแม่เดี๋ยวนี้มีในใจแล้วแม่นบ่นี่
มีแล้วเลขอุ้มบุย
โอ้เลขอันผู้เพิ่นมาให้ว่าหั่น
อืม
เลขอุ้มบุย
อืม
เออ
ชื่อหยังเกาะ
มันมาเขียน979
เอา
มันเขียน มันมาเขียนต่องวนเลย
โอ้
งวดประจำวันที่1เมษายนนี่
อืม
ว่างหันเพิ่นให้
เออ
อืม
642เลขออก626
อืม
626อืม
เข้า
มื้อนี้
26พี่น้อง
เออ เข้าสองตัว26
อ่า
ครับผม
งั้นเลยว่าอันเลยว่ามึงจะแพงสิเด้อมุ้ยกันแพงเห็นบ่คนมาได้
โอ
บ่ต้องแพงกับใหญ่มึงก็เลยว่า
้ โอ
โอ้้
ใหญ่มันได้หลายเด้บางหั่น
เด้
โอ้
ซุ่มมันแพงกับใหญ่มันใหญ่มันพันได้
เออ
เออ
พอใหญ่มากินเหล้า
เออ
เออ
มากินเหล้าก็เลยว่ามาขอเลขบอกอุ้มบุย
เออ
อ่า
แต่อุ้มบุยมันเขียนให้ตัวใดนี่ บาดนี้ใหญ่มันเลยเอาข้าวขึ้นเหล้า
เออ
เออ
ตะกี้ไปเสี่ยงไว้หน้าย่านมันลักไปขายมันมาล่ะ
โอ้ครับผม
เออ
แล้วเอิ้นพญายนั่นพญายนั่นแล้วเอาเลขข่อยเขียนไปให้
อ่า
เออ
เบิ่งมันก็เลยพากันถือหลาย
โอ
อื้ ม
มันก็ตรงกันพอดีบังเอิญพอดี
อยากได้เลขอุ้มบุย
โอ้
ที่เนี่ยเพิ่นก็ให้เขาเต็มๆแล้วเนาะว่าหั่นเนาะเจ้าแม่เนาะ
อืม อืม
เจ้าแม่ก็มาแบ่งปันให้ ได้ยินข่าวว่าถือหมดบ้านนี่ล่ะพี่น้องแถวนี้
งั้นมันมาเขียนให้797
งวดนี้ มาเขียนให้เลย
ไม่เขียนให้เลย
งวดว่าหั่นได้เขียนให้บ่หรือมาบอก เป็นโต
งวดมันหันมาบอก
มาบอก
แต่ท่านตายคนนี้ล่ะ
โอ้
โอ้
อืม
บอกแต่บ่ทันตาย
อืม
บอกไว้
บอกก่อนตาย
อืม
ป๊าดโธ่
มาแม่นกระโดกกระเดี้ยแท้
งั้นมาบอกก่อนตาย
อืม
ป๊าดโธ่พี่น้อง
ถ้ามันมาสิไปให้รถเหยียบมันก็ยังแม่นเนาะ
เออ
โอ
รถเหยียบมันตาย
้ บาดนี้ งวดนี้ตายแล้ว
ตายแล้วมาค่อยมาบอกบัดนี้
อืม
ก็มาบอกมาเขียนให้เลย
อืม
ไม่แค่นี้979
ป๊าดโธ่
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเบื้องต้นได้นี่เด้อ
ครับเบื้องต้น
เบื้องต้นได้นี่
อืม
ต้องรออีกเป็นทางการอีก เนาะ
ครับ
จังว่าเป็นทางการว่า
นั่นแหละหางอุ้มบุย
อันนี้ก็คือเลข
เพื่อตายหวง
คนตายโหง
ครับ
อืม
มาบอกเจ้าแม่ไว้เพิ่นก็ไปมาอยู่นี่แหละพี่น้องแต่เพิ่นยังชีวิตเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกไว้ตัวสามตัวนี่เม็ดเดียวเลย
จ้ะ
โอ้
มันว่าสิบอกคอยนี่
ฮะ
มันว่าสิบอกคอยเห็นคนถือเทลา3ตัว
โอ้
แต่มันตายน่ะ
อืม
โอ้
อืม
บอกไว้ก่อนตายพร้อม
บ่ไว้ก่อนสิตาย
โอ้
ป้าโทษ
มันก็มาให้เป้าหัวเป้าหางให้นี่
เออ
มันมา
ตัวใดก่อนเจ้าแม่
979
979
เอา
อืม
บ่หนีไปไสตัวล่ะ
อืมมันก็นี่
เนาะ
อืม
เลขตัวนี้ออกแล้วออกอีกมาอยู่นี่ออกสองเที่ยสามเที่ยเอ้ย
เนาะ
อ่านเจ้าแม่
เออตั้งแต่ 79นี่
ใช่ว่า <laughs>
อืม
มันมาบอกว่ามันเขียนจังซั่นน่ะมันเขียนตัวแดงครึ่งๆพุ่นเด้
โอ
ตัวแดงเลย
้
จ้า
โอ้
โอ้979
อืม
สามตัวแดงจึ้งครึ่งครับพี่ซี่ครับผม เอา เลขสี่ก็ไปหมุนเอาเด้อครับเด้อ อืม ซื้อง่ายๆเออ
79 97 99
แม่นอีหลีนะ
ซื้อจังซั่น
อืม
อืม
คันเฮาหมุน
อืม
คันเฮาอยากลงก็7667
เออเอาหัวขึ้นหัวลงติแม่เจ้าแม่
คัน
อืม
อืม
นั่นก็676จังซี่
ครับ
อื
เออมันเป็น
ม
เอาเฮาขึ้นให้เขาไหม
ได้เดะเนาะ โอ้มันเป็นได้เดะล่ะเนาะ
โอ้โหเจ็บไหมก็สะ
เออ 976 679จังซี้เนาะ
บ่แม่น
เออ
มันเลข9 2ตัวเฮาก็ปีนทั้งสอง
เออครับ เป็น676
จ้า
676โอ
อืม้ ครับ
เลขมันสิมาจังซั่น
อืม
เลขของบุยมันสิมา
อืม หมายว่ากันไว้คือเอาหัวลงให้ อืมครับดีครับ
คันมันมาตรงมันก็สิ979เลย
ครับ
มันว่าสิให้3ตัวตรงๆเด้
โอ้
<laughs> คันข้าจะเอาหัวขึ้นเลข9กับเลข6มันอันเดียวกัน
ครับอืม อันนี้เลขผีตายโหงเด้อครับเด้อมาบอกเจ้าแม่เอาไว้
แต่ว่ามันบอกงวดก่อนก็บ่เปลี่ยนนี่แหละมันสับซื่อๆ
เออๆแม่นอยู่
มันบ่เปลี่ยนมันไปสับเป็น2ไปอยู่ท้าย
ครับแม่นอีหลีอืม อืม
ตั้งความแต่ท่านตายมันมาบอกไว้
อืม
โอ้
โอ้
แต่พอตายยังแม่นเนาะ
เออ
ตัวตายไปแล้วแห้งขีแม่นคักก็เก่าตัวบาดเนี่ย
โอ๊ยสิบ่แม่นคักกว่าเก่าบ่ตายนี่ได้สองตัว
มันว่าอ้ายมันนั่น ถ้าเบิ่งได้งาน บุญข่อยแล้วอ้ายข่อยสิเป็น ก็เป็นนะ
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้อยู่เมืองเลย
โอ
ท่านออกโร้งพยาบาลอยู่
อื
เออ
อ้ายมัน
เออ
ม
มาไปเสียเฮ็ดหยังภาษาอุโมยอ้ายมันมา
เออ เออ
อืม
มันเลยว่า คันข่อยตายไปแล้ว เจ้านั่นสิเป็นผีบ้าแทนข่อยมันว่า
โอ
โอ้ <laughs>
้ <laughs>
เออ
หลังจากงานเฮ็ดดีแล้วแหม
อืม โอ
เออ้
มันไปแท่งหมอใหญ่พุ่นไหม
ครับ
แท่งหมอใหญ่นอนจัน
จับให้ไหมจ้าแม่
จ้ะ
เอาพี่น้องเบื้องต้นเบื้องต้นครับผมเนาะ
จับเลย ครับผม อา
ก็คือเพิ่นมาให้
แห่งว่าอันนี้เลข
อ่า
ผีตายโหงมาบอก
เพิ่นมาให้ไว้
เพิ่นให้ไว้
อ่า
ก่อนตายก็ให้ไว้เข้าสองตัวตายแล้วก็มาให้อีก
อ่า
ย่างอยู่แถวนี้ว่าติเจ้าแม่
อืม
ย่างอยู่แถวนี้
โอ้คนญาติเบิดเลย
โอ้
หมาแกว่าบ่อยู่
โอ้
เออ
หมากะย่าน
โอ
โอ
ห้มากันไปอยู่ทางเฮียนพุ่นเด้
้ ครับ
อืม
อืม
มันสิมาแต่ยามมีคน
อ๋อหมากะได
คันสมมุติว่าคนหนีเบิดมันก็ขึ้นไป
โอ
มั้นย้านแม่มุ้ย
มันก็ย่านคือกัน
เออ
โอ้เอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้
ครับ ครับผม
เลขผีตายโหง
ครับ
มาบอกไว้
อืมบอกเพิ่นสิให้สามตัวทุกงวด
เนาะ ครับผม
ถามบ่ว่าเจ้าแม่เพิ่นสิให้จักงวดนี่
เพิ่นก็
มันว่าสิไม่อยู่ประจำเนี่ยบ่บอกจักแต่ว่าเจ้าแม่รวยมันว่า
โอ้จนเจ้าแม่รวยพุ่นน่ะ
โอ้จนเจ้าแม่รวย
ไม่ว่าฉันซื้อบ่ได้เลยอุ้มหุยบ่ได้หมู่เพิ่นก็ถือเจ้าก็ได้หันต้นว่า
อืม โอ
โอ้
้
อืม ครับ
เอา
อืม
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับอืม
เบื้องต้น
อืม
เนาะ จะได้ก็จังรอ
ครับ
ปูเพิ่นสิมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมอืม
แต่บางปูหรือปลาสิมา
เนาะ
อืมครับผมอืม
ครับผมเนาะเอาเฮงๆปังๆครับผม
ครับผม